ขึ้นมานั่งคอมเลย โหครับ สุดๆครับหัวน้ำ สวยจัดครับ สวยงาม ดูครับเพื่อนๆ เข้ามากับ พี่พรนะครับ โอ้ อลังการครับ เอาแล้วนะครับ ถุงนะถุงมีปะ
ไม่มี
เอา
ก็อยู่ที่พี่
อุ้ยโหน้ำหวานเพียบเลยข้างนี้ หวานช่ำๆครับ สวยจัด
ร้อนอะไรขนาดนี้
ไงมั่ง <laughs> นี่นะครับ สวยงามตามท้องเรื่อง มาอยู่กับพรเพชรบุรีนะครับ มาออกล่าผึ้งกันนะครับ ครับตัดหัวน้ำกันครับ อะไร <laughs> โอ้โห สุดๆครับช้ำมาก ไม่ขาดไม่ขาด นี่ครับหัวน้ำหวานช้ำๆสุดๆ
เยิ้มเลย โอ้ย
โอเคครับ รังแรกครับวันนี้สวยๆครับ
3 ตัว
เอาเลยเอารังเลย
เอาเลยใช่ไหม
ยัง
ไม่เอาไว้เหรอ
ไม่รอดหรอก นี่ตัดถุงละชิ้น บอก ตัดถุงละชิ้นก่อน ตัดทีเดียวเลย
ไหนที่ตัดนะ
อุ้ยควันเยอะจริงวะ ควันเยอะเกิน
ไม่ใช่ผึ้งนะเราเนี่ยจะตาย
นี่เลย ออมครับ
อย่างเยอะเลย
นี่ตัดเลย
เดี๋ยวพี่
เอาไว้ไม่รอดหรอก ตรงนี้
ลูกคอย
นี่พวกยังไม่มา
ถ้ามาเราก็ไม่รอด
เอาเลยป่ะ
เอาเลยพี่